สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการใส่ที่ดันเข่าของจักรโพ้ง bernette รุ่น b หกสี่ ที่ถูกต้องกันนะคะ ด้วยความที่ตัวจักรโพ้งรุ่นนี้สามารถใช้ที่ดันเข่าแทนการยกตีนผีขึ้นได้ด้วย เราก็เลยจะต้องมารู้วิธีการใส่ที่ถูกต้องกัน ตัวช่องสำหรับใส่ที่ดันเข่าจะอยู่ตรงด้านล่างของตัวจักรแบบสุดๆเลยฝั่งขวามือ ตรงที่เป็นตัวฐานสีเทาๆตรงนี้ สังเกตว่าที่รูของตัวใส่ ที่ดันเข่าจะมีรอยบากบนล่างอยู่ ตรงนี้เป็นจุด mark เพื่อที่จะให้เราใส่ที่ดันเข่าเข้าไปตรงตามจุดแบบง่ายๆ เวลาเราใส่ตัวที่ดันเข่าเข้าไป ให้เราเอาตัว ครึ่งวงกลมที่เป็นแบนๆของทั้งด้านบนและด้านล่างที่ดันเข่า ตรงกับตัวรอยบาก ของช่องสำหรับใส่ที่ดันเข่า จากนั้น ดันเข้าไปตรงๆนะคะ แล้วก็กดให้แน่นแบบนี้คำแนะนำของตัวที่ดันเข่านะคะ ก็คือเวลาที่เราซื้อโต๊ะสำหรับวางจักรแนะนำว่าตัวโต๊ะจะต้องไม่มีความหนา มากกว่าตัวที่ดันเข่า ไม่อย่างนั้นเวลาที่เราใช้ที่ดันเข่าแล้วปัดไปทางด้านซ้าย มันจะติดขอบโต๊ะ เวลาที่เราดึงที่ดันเข่าออกก็ให้ดึงตรงๆนะคะ เข้าหาตัวเรา แค่นี้ก็จะดึงออกแล้วหลังจากรู้วิธีการใส่ที่ดันเข่าที่ถูกต้องกันไปแล้ว เรามาดูว่าข้อดีของตัวที่ดันเข่าที่มันต้องมีไปด้วยกับตัวจักรเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะที่ปุ๊กจะบอกก็คือว่าตัวที่ดันเข่ามันจะแทนการยกตีนผีขึ้นลง เวลาที่เราเย็บผ้าปกติเราจะต้องใช้มือเอื้อมมาจับตัวตีนผีด้านหลังเพื่อให้ตีนผีของจักรยกขึ้น แต่ถ้าเราใช้ที่ดันเข่าเราแค่เสียบที่ดันเข่าเข้ากับตัวเครื่อง แล้วก็ดันไปทางด้านซ้าย ตีนผีของตัวจักรก็จะยกขึ้นทำให้มือทั้งสองข้างของเราเนี่ยสามารถช่วยจับผ้าแล้วก็ประคองผ้าเวลาเย็บทำให้ชิ้นงานนะคะ สวยแล้วก็ตัวตะเข็บเรียบเนียนมากขึ้นสำหรับท่านไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานจักรโพ้งของ bernette รุ่น b หกสี่ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามข้อมูลด้านล่างที่เราขึ้นไว้ให้นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของ Bernina Thailand ด้วยค่ะ